ข่าวาวันนี้ราคาทองคำวันนี้6พฤษภาคม2563ราคาก่อนตลาดเปิดราคาอยู่ที่26,500บาทครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีผม b o b บบี้ช n แนลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ช n แนลด้วยนะครับ